สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งวดนี้ให้ สาม ตัว เลขเด็ด หนึ่งทับเก้าทับหกห้า งวดนี้ สุนารี ราชสีมาให้ สาม ตัว หลังงวดก่อนถูกหวยรับเงินล้าน เลขเด็ดงวดนี้ หนึ่งทับเก้าทับหกห้า สุนารี ราชสีมาให้ สาม ตัวหลังงวดก่อนถูกหวยรับเงินล้าน ข้อหวยคอมเมนต์สนั่นอาทิ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ งวดก่อนหน้านี้สุนารีราชสีมาถูกหวยโพสต์ภาพลอตเตอรี่ บอกว่าได้เงิน หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตื่นเช้ามาตกใจหมดเลยมีเงินเข้าบัญชีล้านกว่าบาท พอดูข้อความถูกรางวัลที่สอง เป็นการตัดสินใจซื้อเพิ่มที่ปังมาก นาทีสุดท้ายกดแหลกรวมแล้ว แปดร้อยสามสิบ ใบ ไม่อยากเชื่อเลย รางวัลที่สองมาทั้งหมด เจ็ด ใบเต็มๆ หงทองโอนไวมากๆ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ล่าสุดเลขเด็ด หนึ่งทับเก้าทับหกห้า งวดนี้สุนารี ราชสีมาโพสต์คลิปวิดีโอตัวเอง ขณะกำลังล้วงเลขลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเขียนข้อความว่า จะไปซื้อกระเป๋าแต่น้องๆขอให้ล้วงเลข อ้าวแม่หมอจัดให้ พบได้เลขเด็ด สาม ตัวตรงก็คือ เก้าห้าศูนย์ ข้อหวยคอมเมนต์สนั่นอาทิ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถและแม่จ๋า ล้วงแล้วต้องใส่กลับไปใหม่เพื่อออกเลขเบิ้ลค่ะ ขนลุกเลื่อนมาเจอ พลังงานตรงกันมาก เปิดมาทีละตัวตรงกันหมด ผมเพิ่งได้เลข เก้าศูนย์ห้า มาตัวนี้เลย ห้าหกศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ สาธุครับ เลขสวยจ้า เก้าห้าศูนย์ ขอให้ปังๆค่ะพี่สุ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ